เซอร์ไพรส์ The Hero นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้องแป้งนะคะ ก็วันนี้จะมาเปิดคลิปด้วยพระเอกของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้องแป้งอยู่ที่หนองนาอยู่ค่ะ อยู่ข้างหน้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรถจะวิ่งมา คือแบบน้องแป้งจะมาบอกว่าวันนี้เราจะมาฝึกขับรถให้กับคุณพ่อนั่นเองนะคะ โดยที่แบบว่าเรานะคะ ก็มาเซอร์ไพรส์เลยเป็นรถแบบบรรทุกที่แบบว่าน่ารักมินิมอลมินิมอลประมาณนี้เลยนะคะ จะได้มาหนองแบบว่าไม่โดนฝนโดนแดดแบบว่าสบายประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมาฝึกในเป็นรถที่มีคลัตช์นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันค่ะ เราอยู่ที่หนองนานะคะ ว่าจะรอดไหมนะคะ อ่ะ คนสอนก็เอาเลย ไม่กล้าอยู่ข้างหน้าเลยอะกูแบบกระทืบเนี่ยมาวิ่ง เอาถอยเลยเหรอ
ถอยแล้วถอยแล้วไม่ต้องสอน
เป็นไหมเนี่ย
เออ
โอ๊ย ยังไม่เคยขับด้วยระวังนะ คุณลุงกำลังหาพึ่งดินนะ เออ ที่หนองเรามันอุดมสมบูรณ์ นี่เลยค่ะ ก็ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเศษนะคะ อันนี้จะเป็นรางวัลให้กับพระเอกของเราโดยที่เรานะคะ ก็ไปหาซื้อรถคันนี้มา กดเงินมาเมื่อกี้มีสี่หมื่นบาทใช่ไหมซื้อรถได้หนึ่งคันเลย ไม่ใช่ มั่วแล้ว อันนี้ แบบมาขอเขา ไม่ใช่ พูดอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ จะได้รถเอาไว้ขน อาหารหมูขี้หมูเศษอาหารเศษเอ่ออะไรก็ได้นะคะพกพาแบบไปไหนแบบตะลุยประมาณนี้ไง คือแบบเขาอันนี้อ่ะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
คือตอนนี้ใส่ทะเบียนไม่ได้
เป็นไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ป้ายมันอะบังเอิญมากเลยเหมือนรถคันใหญ่ของเราอะสี่ตัวตรงกันเลย แต่ว่าเลขมันไม่เรียงกันแค่เท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวอ่ะคร่าวๆก่อนเลยว่า อันนี้น้องแป้งมาซื้อเป็นรถมือสองนะคะ ก็ประมาณนี้เลยอุ้ยสวยนะเนี่ยเลข เหมือนกันเลยรถคันใหญ่ของน้องแป้งนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะเรานะคะ ก็จะขับไปถึงที่เชียงตุงเลย อันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งในปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ ก็เป็น ต้อนรับสองห้าหกห้า สองห้าหกแปดและ ย้อนไปเลยนะคะตื่นเต้นพูดอะไรไม่ค่อยถูก เพราะว่ากว่าเราจะได้มานี่ก็เราต้องเก็บออมหอมริบถึงขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็หลายตังค์อยู่นะคะ อันนี้สำหรับคนที่เมารถอ่ะนั่งข้างหลังได้เลย คนข้างหน้าเอ่อข้างหน้านะคะ ก็จะนั่งได้แค่สองคนนะคะ ขอรีวิวเลยว่า กุญแจนะคะ มีประมาณนี้เอ่อระบบก็ประมาณนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ หมุนเอาค่ะกระจกก็หมุนอย่างนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ มีโฟวีมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคาร์ดมีอะไรมันเป็นรถมีคาร์ดอ่ะขอนั่งก่อน อุ้ยอากูมา เป็นประมาณนี้คันเขานี้ค่ะมีแอร์มีพัดลมมีอะไรมีอันนี้ที่ช่องที่ช่องเก็บของแล้วก็มีอันนี้มีหมดเลยนะคะที่ช่องโอ้ย อันนี้ใส่น้ำได้เวลาขับใช่ไหมกินน้ำได้เลย นี่ไงที่คัด น้องแป้งยังขับไม่เป็นรอดูนะคะว่าน้องแป้งนะคะจะขับเป็นไหมมีคัด ขับรถมีคัดด้วยเหยียบ หลายอันมากเลย เปิดประตูทีเราต้องบอกให้ทุกคนรู้ให้บอกให้โลกรู้ด้วยค่ะว่าเราขับรถเราขึ้นรถแล้วค่ะ ถ้าแบบมันเงียบเกินไปใช่ไหมคะก็ผู้โดยสารของเราอาจจะไม่รู้ตัวไง เราต้องสะเทือนไปทั้งเมืองทำอะไรให้โลกรู้ก่อน เนี่ยเอ่อเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าทีวีจอข้างหลังไม่มีค่ะมองเอาตรงนี้มองตรงนี้ทะลุไปถึงข้างหลังถึงโลกข้างหลังเลยนะคะ
ใช่ ဟုတ်တယ်ဒီမှာ ညဟိုဘက် ကတောင်းပြီးထားမှာ
แล้วก็อันนี้ทะลุไป นี่อยากจะบอกว่าอันนี้ดูนี่ดูนี่
ဟုတ်ကဲ့ ဟိုဆောက်ဆင်းနေ
นี่ ไม่มีไฟฟ้าต้องหมุนอย่างนี้
အတူကိုပြီးပုံစံ နဲ့ ရင်း နေဒါစနေကတသိန်းငါးတောင်းထောင် ဒီများတယ်ဟိုဘက်ဒီပါလို့ ဒီ ကစ နတကူ
我从一双万千块，
ဟမ်
在对
อาโกลาบเล็บปะเล็บเป้แล้วเนาะ
တောင်း တစ်ထောင် အဲ
好，一波三万呢。
အင်း
อาโก
ပုံစံဟုတ်တယ်
ลาบเล็บปะเล็บเป้แล้วนะอาโกเหลือเมียกระเทศที่บาเซ่ละ
အာတဲ့ဘယ်တော့ကတူ
เอ้ยเอาอันนี้พัง
ပထမ တစ်ဆင့်ကဆို ဒီများကိုကိုပြန် ရိုက်အောင်မဲ
ยังไม่พังยังไม่พัง
ဒီ ညာကို မာဒီ
มันเป็นรถสภาพประมาณว่ามือสองเราต้องยอมรับนะคะถ้าหากว่าเราไปซื้อมือหนึ่งไม่มีค่ะ มือหนึ่งไม่มีไม่ขายค่ะ
พอไหม
ไป ก็ฉันมาพักฉันมานอนจะมาที่นั่น จองบุกมาค่ะ ตัวนี้ป๊อฟฟี่เนี่ยดูร้านนี่ใหญ่มากเลย ดูร้านของ
တိုက်သွားပြီးတော့သူ့ဘက်ဒီမှာတွေ့တယ်။
อุ้ยมันหลุด มันหลุดไปสองใบ เอาขนาดไปเยอะเจ้าต่อไป มันเยอะไงล้นเลย
กุญแจ
เอาเราคุณเพชรเหรอ
อืม
อาโกยื่นมันกันนั้นอาโกเป๊ะละยื่นมันต่อต่อเลย
啊，我都不要了。
เออเอต่อไปเลยอ่ะละสองอ่ะละสองเพื่อคุณเอาเวเนาะ
我的呢？
ถึงแล้วค่ะเป็นเจ้าของแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
嗯，这个
อ่ะต้องชิคมาลารีมาโป๊ล่ะ
没不是中央是。哦，那你在这嘛出来的。
ซื้อ
ไม่อยากได้อะไรของแถมขอขอกูเลยนี่
สปอนเซอร์หนึ่ง
อ๋อติมังอะทำเบียร์
ใช่เนาะ เขาแถมของกินนี่นะ
那从
อยากตะคำเป้ล่ะ
没有旁边面敲他给的嘛，အခု
มาเป้เลยเนาะ
အခုပြန်ဝယ်မှာတသိန်းငါးတောင်းတစ်ထောင်နဲ့ဒီဘက်ကကမ်းမှာပစ္စည်းခေါ်နေအကြောင်းမထူး
วันนี้ต้องทำสูตรมาสตง
อืม
ชิคำ
တောင်နေလားကိုသုံးထောင်
มันนี่แหละกูก็ใจก็สั่นตึกตึกตึกนั่นโลกหนองตรงนี่จริงเนาะ
然后现在
စင်ကာပူနေရမှာရှိရနော်ဒီတိုင်းလေး
เป็น
对，
ยาจะได้ลงเนาะ
嗯，ကျေးဇူးနော်
เป็นแบบ มองไปของไปได้ อยากได้ของแถวอะไร ไม่ขับรถกัน ไอ้อยู่ข้างเนี่ย นะคะ เอา
เอาเอานะ
อันนี้ขับไปด้วยเหรอ โอ้ยมีอะไรด้วยเหรอเนี่ยลืมดูเลยขับไปเลย อังแบงได้ขับแล้วได้นะ ทำไมไม่มีใครเอาใหม่เราใส่ที่รถเราอยู่คนเดียว ไป ขึ้นค่ะขึ้น
ขึ้นขึ้น
เอา
ไขกุญแจยังไม่ได้เลยเนี่ย
มัน เดี๋ยวก่อนจะเปิดกุญจะเปิดรถอย่างกับแบบจะเปิดประตูห้องเลยเอา
ฉลอง ฉลองรถใหม่ ถอนออกด้วยนะอย่าลืมถอนออกด้วย
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
เอาขึ้นขึ้น
เอ้าอะไรอ่ะขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่อ่ะช่วยช่วย
คือยังไง ตายยัง
เหยียบแล้วดอไปเหยียบนี่นะ
เรามีรถใหม่อ่ะขึ้นเฮ้ยรถมาขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
รถมารถมา
ตอนนี้ลูกค้าผ่านไปผ่านมานี่งงหมดเลยเนอะมันทำอะไรคนขับก็ไม่มี กุญแจอย่างนี้นะคะก็
เดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้ไม่เล้งเขาก็มองกล้องวงจรว่าเออ
ต้องมันจออยู่ไหนยังไม่มีไม่มี
ตอนนี้ทำอะไรกันเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อหิวแล้วขับไปกินกันเลยปะ บ๊ายบายบ๊ายบาย คือแบบใช้เวลาหาแบบกว่าจะถูกใจก็นานมากนะคะซึ่งมันเป็นรถญี่ปุ่นแต่ว่ามันเป็นมือสองนะคะทุกคนเอ่อถ้ามาที่หนองนายอย่างเงี้ยเราจะใช้แบบ เอ่อแบบยังไงอะ
ไม่ต้องสอน
ใช้ที่แบบว่าไม่ต้องสอนแล้วเหรอ เออเราจะใช้แบบว่ามันเออ ยังไงอะหนักๆนิดหนึ่งเราก็ต้องแบบว่าเริ่มจากมือสองก่อนนะ อ้าวแล้วถอยถอยถอยไปทำไมอะแล้วก็ค่อยขับมานะ ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน อันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ อาจจะไปใส่มุ้งข้างหลังด้วย เพราะว่าจะได้พ่วง เอ่อลำข้าวหรือว่าอาหารหมูหรือว่าเสร็จเอ่ออาหารอะไรก็แล้วนะคะ จะได้มานองแบบสะดวก ถามว่าที่มีสามล้อยังไม่พอหรอกคือแบบว่าใช่อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ยคือคุณพ่อจะแบบโดนฝนแล้วคือเริ่มมีอายุมาแล้วเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะรถคันนี้เหมาะมากๆแล้วนะคะ เราก็เลยเลือกมาเป็นห้าสองหกแปดนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะรถ Hijet พี่แจ็คของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของในบ้านวันนี้เรามาเปิดตัวเลยนะคะทุกคน อ้าปรบมือก่อนดีใจมากนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยตั้งใจไว้นานมากๆแล้วนะคะ เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์หรือว่าจะให้เป็นรางวัลดีเด่น คุณพ่อแห่งชาติหรือไม่ก็เออดีเด่น คุณพ่อดีเด่นที่แบบขยันที่แบบว่าเออคอยสนับสนุนลูกแล้วก็แบบ <laughs> อันนี้แหละค่ะ ก็คือแบบ กลับหน้ายังไม่เป็น <laughs> แบบว่าถอยหลังก่อนนะคะ เพราะว่าที่หนองนาเนี่ยมัน เออเพราะว่าน้องแป้งขับมาใช่ไหม ที่เนี่ยขับมาที่นี่เออถนนมันก็พอได้เราค่อยๆขับที่แบบไม่มีรถมาก่อนเงี้ยเราก็ค่อยไปหาสถานที่มันโล่งๆที่เชียงตุงถามว่ามีสนามฝึกขับรถไหมคือไม่มีค่ะคือแบบเราต้องไปที่สนามฟุตบอลที่ในช่วงที่เขาไม่มีคนหรือเราต้องไปในช่วงเวลาที่เขาไม่เตะบอลเออรถไม่วิ่งนะคะเออเราต้องไปในช่วงเวลาประมาณนั้นเพราะว่าเป็นมือใหม่หัดขับนะคะเราต้องไปที่แบบว่ามันโล่งๆสตาร์ททีแบบพื้นพื้นพื้นเพราะว่าอันนี้มันมีคลัตช์นะคะนี่ค่ะ ถามว่านางแปงขับเป็นไหมยังค่ะนางแปงก็ขับไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องชายนะคะก็คือสายแดงนะคะขับเป็นอยู่นะคะอันนี้ก็คือกำลังบอกคุณคุณพ่ออยู่นะคะอันนี้ก็เรามาที่โคกหนองนา นี่ผ่านไปสามนาทีนะคะ <laughs> ยังไม่ไปไหน ยังไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆขับไปเราเติมน้ำมันมา รถอันนี้เหมาะมากๆเลยซึ่งไม่กินน้ำมันมันเป็นคลัตช์นะคะก็ อืมยังไงอะ ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา ตึง ยังไม่ไปไหนเลยโอ้ทำไมล้อมันยกอยู่ข้างหนึ่งเนี่ย
ทึกทึกจำตัวดีๆมันมีเก
มีเก
<laughs> มันมีเก
อ้าวเป็นอยู่นี่นะ
มันมีเกมันมีเก
เออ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  อย่าได้อยู่หน้าอยู่หลังนะคะ มีหวาดเสียว แรงพ่วงได้ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเหรอ อ๋ออันนี้จะไป โฟร์ วี นะคะ นี่เลยค่ะมาที่หนองนา มีอะไรอะไรเครื่องมือพร้อมนะคะ อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเป็นไง เป็นไงเป็นไง
สุดยอดไม่ต้องสอนแล้ว
จริงเหรอ
เอาใส่ใส่เกียร์นะใส่เกียร์นะ
อ่ะถือถือถือไปได้
เอา
ถือสัมภาษณ์คุณพระเอกไปด้วยถือไปด้วย
เอาถือไปเลย
ในในมาในก็ใส่เก้
ใส่เกียร์ถอยเนี่ยที่เป็นตัว อา นะเอี้ยไปวันจันทร์อ่าไปเลย
ฉันยังไม่เป็นเลยเนี่ย
ไปเลยไปเลยถอย ถอยเลยถอยเลย เออ
โอ้ ได้เหรอ
ได้ อย่าไปเหยียบน้ำมันเฮี้ยงอ่ะ นี่นี่นี่ ถอยเลยถอยเลย <laughs> เล็กๆก็ไม่มองกระจกแบบนี้เลยนะครับ ถอยเลยถอยไปเลย โอ้โหโห โอ้โห <laughs> ไหลเรียปล่อยถอยทั้งนั้นถอยทั้งนั้น ที่กลางนาก็เออ ปล่อยเลย ปล่อยอินก็แล้วใช่อย่าไปเหยียบเฮี้ยงออก
เติมอินกันนะ
เออเตียบอีเตอร์อินนี่นะ นี่ เพราะว่ามันเป็นเกียร์กระปุกนะครับทุกคนก็อาจจะต้อง ใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อยถ้าเป็นออโต้คุณพ่อก็มออยู่แล้วนะครับอ้อเป็นขับเป็นอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นออโต้ มันง่ายแต่ว่านี่มันจะเป็นเกียร์กระปุกนะครับ นี่จะมีอยู่ห้าเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกเกียร์ถอยนะครับ ก็ขับง่ายอยู่นะครับเพราะว่าพวงมาลัยไม่ได้หนักอะไรมากๆถ้าจะถอยก็เออ
เดี๋ยว
ผ่านไหม
ผ่านเออถ้าจะถอยก็แบบนั้นต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะถ้าจะถอยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเรามีเวลาเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เราไปขับถนนใหญ่
เออไปเลยเออ ค่อยๆเออค่อยๆเหยียบ
ก็หมอหลดใส่เกณฑ์มันก็หมอ
เออ
ง่ายเลยสามหล่อเนาะมา
ง่ายเออกล้วยหัวก็ง่ายกันอ่ะ ลอยๆเหรอ อ่า ไปเหยียบแห้งแล้ว เป็นเกียร์แล้วว่ากะเหยียบคลัดตึกๆกันนะ เออ กำกำเออ มันง่ายอยู่ใช่ กล้วยโหง่ายเหมือน
โอ้ยง่ายเออ โชคได้สามบล็อกกัน
อืมเราเหยียบก็แล้วนะเออปล่อยปล่อยอินเขาแล้วเออ <laughs> นี่เลยนะครับทุกคนเราก็แอบออกมาข้างนอกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ขับชินมือกับชินขานะครับ นี่ เหยียบเลยเหยียบไปเลย เพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่มีรถอ่าไม่มีอะไรวิ่งเลยนะครับมีแต่เราเพราะมันจะเป็นเส้นถนนของโรงพยาบาลจะไปสู่ที่วัดนะครับมันก็เลยไม่มีอะไรไม่มีรถอะไรเลยนะครับ ไปไปเลย โอเค ดับแล้ว
เอ๊ะ
เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์สุดๆเออ แล้วเออสเก็ตถอยเออโอเค ค่อยๆค่อยๆ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มอไซค์มาแป๊บหนึ่ง ถอยถอย ถอย เหยียบอ่ะเหยียบยิ่งอ่ะ เออบอกแล้ว ไป
มันมาอยู่แน่แน่
เหยียบแล้ว เออ ใส่ถอยอีก กำ ถอยเลยปล่อยคลัตช์นิดหน่อย เออ เออ โอเค ได้ละ <laughs> คุณพ่อก็ขับเป็นอยู่แล้วนะครับนี่เพราะมันไม่ได้ยากอะไร ถ้าจะเป็นเกียร์เออต้อง เออเกียร์สอง รถมา เออกายมันจอดนะ